มาครบทีมแล้วบัดนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังนอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่แถวนี่ล่ะ
หลายคนเลยไปโลกา
โลกาทางไหน
อยู่นี่ละ
แน่ไปโลกาไป
มาดามแล้วบอก
ผู้ใดสิไปลกไอ้ซักบ่
บ่ได้ครับ
มันบ่จะสู้โลกาเป็นไปหลง
ฮะ
โลกา
มื้อจ้างอีบ่
มือ
มื้อ
มันพ่วงกันนั่นก็อีหอยพ่วงกันเด้
เห็นแล้วบ่
ดำหน้านั่นน่ะ มึงได้ไผแน่สัน
บ่เป็นบ่ได้ที่ไผหรอวะ
ที่ยังเขาสิเป็นโลกาดำหน้ากัน
ตอนบ่เป็นติดที่กันเด้
ไปดำหน้ากู
บ่ได้ไปเขาสิโลกา
เนี่ยต่างคนต่างมีเวียกบาดนี้บ่ได้
ยังบ่ได้ไปมึงเพราะว่ากูไปรับปากเขาแล้ว เขานับว่ากูอยู่แล้ว
โลกา
มือบ่
มึงที่พูดยังหนูนี่เด้
จ้างจักมื้อไอ้สิยั่วบาดนี้
มันต้องดำเรื่อยๆแล้วก็เลยดำจนเบิดกากูแล้วมันก็สิลายมืออยู่คน
เออเนี่ย ไปจักมื้อไอ้ซักไปทางเขาน่ะ
ก็ยังบ่ฮู้กันเขาว่าเกินมือสองมือนี่แหละเขาก็นำ
เออแต่ก็สิเห็นอยู่ดอกซั่นน่ะ มันก็ดำหน้าผู้อื่นมันก็
จะบอกว่ามาดามกับมาดำหน้ากัน
ก็มาดำหน้าตัวนั้นว่าแต่ว่าสิไปดำหน้าบ้าน
มาดามสิว่าถ่ายเอาอย่างเดียวมาดามบ่ต้องดำ
โอ้ยสร้างว่าแท้
ดำพร้อมเลยเนาะ
ก็คือว่าตั้งใจอะอยากไปดำหน้าไอ้สิยั่ว ก็ไอ้ซัก
มาเด้อมือ
นั่น ไอ้ซักก็ต้องไปนำ
เรายังส่วนน่ะเนาะน่ะ
หนูไปดำผู้เดียวมันก็จึงได้ทะโลทะล่าเนาะ
สิหาคน อยู่จักสิหาได้ไปบุ
แม่น ก็ไอ้ซักก็ไปหน้าผู้นี้ก่อนแล้วจะไปไอ้สิยั่ว
เป็ด
แม่นบ่
ครับ
เอาทางนี้ให้แล้วก่อน
ตัดสินใจบ่ได้
มันได้เขาได้นับคน
แม่น
ไปมัน
มัน
คนน่ะมันติดบ่แล้วผู้ใดเขาก็
มันติดเบิดแล้วเขาจองเบิดเลย เพราะช่วงนี้มันดำหน้าพร้อมกันเนี่ยมัน
มีการจองด้วยนะดำนาต้องมีจองตัวนะคะตอนนี้
ถ้าปั้นไว้เลยก็จะได้มาได้อยู่ดอกกับปั้นเลย
มีจองนะ ถ้าไม่จองจะไม่ได้ตัวไอ้ศักดิ์นะคะ
ปั้นมือดำหมดแล้ว
ปั้นมือฮื้อแล้วปั้นแต่เต้าแล้วก็
ก็พรุ่งนี้ไอ้ศักดิ์ไปเขาก่อนใช่ไหมไม่ใช่เหรอมันพฤหัสเนี่ย
วันพฤหัสครับ
ไอ้สิยั่วเด้เมื่อใด
มือเขาก็ลกกากันขึ้นเลย
โอ้วันหยัง
วันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
มันไปหาเกลือนั่น
เนี่ย
อันเดียวกัน
มือเดียวกันครับ
ว่า บ่เป็นหยังเราไปสองหม่องเลย
ไปแต่บุญเศร้าก็มีต้นวางไปครับ
เขาอีกี่
แรกเลย
เขาอีกี่เขาอีกอไปผุนแม่บ่
อยู่ที่พุ่นเนี่ย
ต้องมีการแย่งตัวกันนะ จองตัว
ลองถามพ่อหนูเราไปมึงอย่ามารู้นี่
ไปหนูแล้วไปไทยอยู่บ่ไปอยู่บ่
ไปใช้เราหั่น
ก็ไปดำหน้า
ไปไหม
ไปบ่ล่ะ
ไปนะเครื่องมือนะ
เออไปเครื่องมือ
ช่วยเราหั่น
เพิ่นย่านว่าเขาตีว่าเพิ่นดำบ่ไหวก็นั่นให้เพิ่นจักร้อยหนึงเอาซะนะเพื่อความสบายใจของเพิ่น
หายตะมูเขาเจ้าเนี่ยเนาะ
เออ
อันไปบ่สิหาคนเต็มอยู่สิหา
เออ ไปบ่ล่ะตาหนูรับจ้างบ่ไป
แปะไปหมู่หั่นน่ะ
อยู่ดีกว่าอยู่แบบนี้ได้อยู่
แม่นดำย่อยๆแย่ๆก็ได้อะ
เออ
คือยากเลยขอจ่ายให้ดอกค่าแห้งซะไป
โอ้เสียงหัว
เอาแบบนั้นเสียไปเสียนะ โอ้ย เอาใจยากผู้เฒ่านี่อยากไปดำนากับ
ได้รับไปหรอก
ไปนะไอ้สิยั่วเพิ่นก็จ้างอยู่
ก็จะไปเฮ็ดงานก็ยังแบบว่าจะถามหมู่ไปจะไปรวมกลุ่ม
หมู่แล้วเขาสิไปได้
โอ้ยหมู่
จ้างเพิ่นอยู่บ่ไอ้สิยั่วจ้างเพิ่นอยู่บ่
จ้างนะ
แน่เพิ่นจ้างแล้วไปบ่ล่ะ
ไปโลดเพิ่นยังไปโลด ดีกูครึ่งมื้อนึงเนาะ
ครึ่งมื้อไปบ่ล่ะ เพิ่นย่านแบบว่า ตามบ่ตามที่คุยนำเพิ่นเพิ่นย่านคนอื่นติเพิ่นเพิ่นว่า
เสริมอยู่บ่ คอยเป็นคนจ้างบ่เป็นปัญหา
เออเพิ่นจ้างเราไปบ่บัดนี้ ไปเนาะ
ไปไป
ไปอยู่บ่ตะหนู
มีไผแน่ว่า
เอาใจยากแล้วเฒ่าแล้วนะ
เมื่อเขาอีจอกอีเจ้าหมดเลยเนาะ
ไปรถหลา
ติดงาน
ไปโลด
ลูกกา
เขาเฮ็ดงานอยู่อ่างนี่เจ้าบ่เฮ็ดดำนาไปปีนี้
ยำให้งานอ้างไว้
400-500 เขาสิมาโลกานะมึง
ไอ้สิยั่วเราจ่ายค่าแรงเดี๋ยวถ้าเราบ่จ่ายหนูสิจ่ายให้ดอก
แม่บอกน่ะเราออกรถใหม่เด้อสีเขียว
เอ้ยมันออกรถใหม่มันในงานมาตรฐานในงาน
ยัง
ชลประทาน
มาแล้วเฮ้ย
ยังว่าเลี่ยมันเลี่ยเลี่ยมือเลี่ยหยังเอานี่
มาสล็อกสแล็ก <laughs> มาไอ้ซักมีสามตัวแล้วบัดนี้หมาไอ้ซัก
นี่แต่ว่าไม่ใช่สยั่ว
ปอตู้
ประกันนี่
เออมีหมาสามตัวมีไก่พ่อไปบัดนี้ปะโถ อ้าว
นัวอันเห็บอยู่ในหู
ไปบ่ ไปบ่ยังบ่รู้ว่าซั่น
ไปขออนุญาตให้หาก่อนบ่
เอ้ย yes อะไรนี่เจ้าจะมากัดขากูเด้อ
ก็เว้าการอันเว้าเลยเขาจะนับคนได้
ไปเลย
ไปก็ได้
ก็ดีกูอยู่ห้องอยู่ซื้อได้เงิน200
นี่เท่าจะไปวัดจะบอกจะวัดจะบอกกันก็ได้
ยังตัดสินใจบ่ได้ตัดสินใจยากขนาดเลย เนาะ
โอ้ยไปดำหน้ามันบ่ได้แม่นอันไปเบิดมือเนาะครึ่งมือ
ไปแป๊บเดียวเอง
4 ชั่วโมงดำหน้า
เดี๋ยว มาดามพงโพจะเข้าห้องน้ำบ้านไอ้สัก นะ
เข้าเลยครับบ่ได้
ฮะ
เข้าไปเลยครับเขามันมีกุมันมีก่อนล็อกรถเขา
บ่ล็อกบ่ได้บ่
ระบบสัมผัส
บ่ล็อกมันก็ยังไม่เปิดเลยนะครับ
เดี๋ยวไอ้ซักไปเบิ่งให้
ยังดูนี่
โอ้ยานแต่ว่า
จักบ่
มา แขกเพิ่นหลายนะบ้านไอ้ซักนี่ ปวด เอาเด้อบ้านนี้
ว่ามือมันว่าเอามือ
มื้ออื่นเลยบ่ก็ดีแล้วล่ะ มื้ออื่นดำเลย
มึงยังคือสิลงวันพุธ
เอามันลงอะไรบ่
โอ้ยมันบ่เกี่ยวดอกลง
คือว่าลงวันพุธมันจมเด้เขาบอกว่า
ดำหน้ามือได้ไปเกี่ยวหยังบ้าบ่
ต้องหาเลิกหายามอีก
โอ้ย มันแม่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านได้หาเลือกหายาม
โอ้โหเด้มือดำมือ
มันก็แล้วแต่คนถือเนาะ
ต้องเอา
บางคนเขาก็ถือ
มือดีๆเลย
ไอ้ซักนี่ต้องหาเลิกดีที่สุดแหละ
ซัก อันนี้แดงนัดนี่แดงมือใดสาตัวนัด มือฮือพุ่นบ่
มันประหัดพุ่นเลย
วันพฤหัสมื้อมือพุ่นเลย มื้อนี้บ่ได้มีหยังละมื้อนี่ มันคาแล้วว่ะ
ก็มาเลย
มื้ออื่นบักโกยเดี๋ยวบ่ทันได้คุยกับบักโกยแล้วบักปันรถนั่น
คุยกับกล้วยก่อน ทำกล้วยรู้ ทำกล้วยแล้วตัว
พันบ่
ถ้าได้รถกล้วยตัวมาหามาถามเธอพี่ เออไป
มันไปมันอยู่ไสเพื่อนบ่รู้มันไปปั่นหน้าบ่
เอาใช่ว่ามันไปเห็นงาน
งานตายใช่เลยไทยหน้า
ไปไป
ว่า ใช้หน้าไอ้ไผ
บวย
ผมว่าปั่นหน้าไอ้บวย
ไผ
ไผซื้อไทยหุดเนี่ยนะ
ถ้ามื้ออื่นตัวก็ได้ไปแล้วว่ะ
ข่อยยังบ่จักอยู่พ่อยังหนูเดี๋ยวข่อยถามเขาเบิ่งก่อน
ฝนตกมากก็จะได้ดำ มากกับปั้น
เพราะว่าไฟแดงเพราะมือเพราะวันพฤหัสพ้น
เรียกว่าเฮ้ย
มื้อนี่วันพุธได้มื้อนี่ฮะ
ไอ้กุมภา
มือ
มื้อนี้ข่อยสิดำบ่ดำข่อยก็ยังบ่รู้คือกันข่อยก็ยังบ่แน่ใจเลยข่อย
กุมภา
ข่อยอยากลงวันพฤหัสด้วยกันเด้อ
เออวันพฤหัสดีที่สุดแล้วลงพฤหัสหั่นน่ะมือดีน่ะมือวันพฤหัสน่ะเข้าใจบ่เจ้าเข้าใจบ่พ่อยังหนู
กุมภา
เออ
กุมภา เบิ่งเนี่ย
เขาบ่มีปัญหาแล้วเรื่องดำอะ ในเครื่องมือเนาะ
กุมภามีนา
ไปไผก็ไปน่ะพูดได้ว่ามันได้รับปากเขาได้เขาสิเอาไปเอามันกันเขาบ่ไปให้ผัด คนใกล้กันผัดยันโอ้ยผมก็บ่ต้องสิเว้า อยากไปว่าทุกคนนั่นแหละ
ได้มันสิกัดกิน
มันแบ่งไปบ่ได้แล้วมัน แยกร่าง
แยกล่างไปสองหมองเลย
ผู้ดีเดี๋ยวตายผู้ดี <laughs> เสียงหัว
ไปพญาสินวลแล้วก็
ว่ามื้อบ่ได้ดำกระตั้งมันดอกปลากาไว้มื้อนึงมันเป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังนัวบ่เป็นหยังดอก
มันบ่เป็นหยังล่ะกะพอดีงามน่ะ มันเหลืองมันก็บ่ตายได้กะ
บ่ตายกาแก่ กาว่าตอนกินปุ๋ยมื้อนี้หันดำหน้าเด้ออู้ย
ดำหน้า
ความงามบ่มีเลยกาน่ะเชฟกาแบบเน่ากาจังแล้วจน
อืม
เปียกเปะกาโอ้ดำบ่คักหลาย
เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
กาก็บ่มี
กลับบ้านกับซวงระบาด
ดำหน้าบ่มีกา